ครับผมพอดีวันนี้ผมต้องจับกระดาษอ่านบทกวีก็เลยไม่ไม่สามารถเล่นอุปกรณ์ประกอบจังหวะได้ผมขออนุญาตยืมท่านสองอย่างครับยืม ตักนะครับทำจังหวะให้ผมหน่อยครับเหมือนเชียร์กีฬาเลยทำตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะตึงตึงโป๊ะนะครับแล้วก็ยืมขออนุญาตยืมเสียงด้วยครับพอดีเพลงที่ผมจะร้องวันนี้มีลูกรับว่าห้า ให้เอาแค่นี้ครับขอบคุณครับ บทกวีที่ฉันเพิ่งรู้ครับ ฉันเพิ่งรู้ว่าขาเป็นตาได้ ยามขาแกว่งแข้งไกวในลู่วิ่ง ขาที่เห็นความจริงอันแท้จริง ว่าทุกสิ่งทำได้ด้วยใจตน มองไม่เห็นไม่โหยหาให้ตาเห็น ฉันเป็นสิ่งที่อยากเป็นด้วยฝึกฝน กรีธาทัพนักกรีธาเกมสากล เท้าของคนมีค่ามากกว่าเท้า ฉันเพิ่งรู้ว่าวิวแชร์ใช่แค่ขา คอยนำพาเคลื่อนไหวเหมือนใครเขา แต่คือเพื่อนเพื่อนผู้รู้ใจเรา ทำให้ลืมโลกเก่าที่ก้าวเดิน บาสเกตบอลบ็อกเซียทุกการสู้ ทั้งวิ่งลู่เรซซิ่งไซคลิ่งเหิน ล้วนไม่ต่างดวงชะตาที่เผชิญ ไหนจะเกินสองล้อท้อไม่เป็น ดาวใช่อยู่บนฟ้ามีห้าแฉก เมื่อจำแนกวัดชี้จากที่เห็น มิอาจพบดาวงามยามฟ้าเย็น ที่ปั่งเพ็ญแสงชื่นบนพื้นดิน ตบดวงดาวดวงงามข้ามตะข่าย เกิดประกายสว่างไม่สางสิ้น บนโต๊ะที่ทุกโศกได้โบกบิน เกิดสุขซึ่งยากทวินเกินจินตนา เออเออเออ เฉียบ เฉียบทำเหมือนทำได้ว่าคำคล้ายทำเท่าใช่กำหนดตัวเราอา ได้กดล่าวิ่งว่ายไต่เตะล้วนแต่ไม่แตกต่างเห็นลากด้วยกำลังพา นักกีฬาปลาบินอะไรแขนซามูไร รถเข็นล้วนสู้ได้ว่ายเป็น เช่นปรารถนาเหลืองเงยใบยอหอมช่อจำปา มีฟันมีไฟมีกำ ลังใจแกร่งกล้าเหมือนมีดวงดาราประดับฟ้างามเอ่ยอ้าวพาย เชียบ เชียบ ฉันเพิ่งรู้ว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ ฉันเพิ่งรู้ว่ากีฬาเป็นยาวิเศษ ไร้ขอบเขตของการประมาณค่า มีซีเกมโลกจึงมีชีวิตชีวาเอเชียนเกมพาเอเชียนพาราเกมก็เช่นกัน สิ่งสำหรับทุกคนบนกติกาเพราะกีฬาคือบทกวีแห่งชีวิตขอบคุณ